การการที่นั่นเราเราหมัด วัดระยะหมัดก่อนนะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเนี่ยคือวาดวาดไปที่คิ้ว เข้าใจปะมันจะโดนเลยพัวอย่างเงี้ยโดนป่ะ ยังไงก็โดน พัวอย่างเงี้ยนะ แต่วัดระยะก่อน วัดระยะให้ปลอดภัย
เสียวมากเลย
เออ
กิมกิม
อย่าอย่าอย่าโน้มตัวแล้วถอยหลังไม่
หัวหัวกะโหลกหัวกะโหลกบนหัวด้วย
นี่ จำไว้ตัวที่เล่น
เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าวัยบ้าคว้าฝัน ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับคุณคิดว่าคุณจะทำอย่างไรครับกับคนที่ฆ่าพ่อเราตายแต่พอเรามาเจอหน้าเนี่ยแม่มกลับยิ้มใส่เรานะครับ
มึงฆ่าพ่อกูแล้วยิ้มอีกเหรอวะ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยทางเราก็ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงครับเพราะว่ามันไม่ถูกต้องแต่มันถูกใจ ซึ่งการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับมันก็ต้องมีรับกว้างรับแคบรับหน้ารับหลังรับซ้ายรับขวาโดนต่อยอยู่อย่างนั้นนะครับต้องยกความดีความชอบให้พี่อาร์ตคนนี้เลยครับ คอย save น้องได้อย่างดีเลยทีเดียวเรียกว่าจะล้มกี่ทีก็ไม่เป็นไรครับพี่อาร์ตเราคอยเอาหมอนมารองโดยตลอด แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้พระเอกของเราเนี่ยไปฆ่าพ่อเขาทำไมแล้วมันมีปมอะไรผูกกันโยงใยมากมายไปหมดก็ไปติดตามได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าวัยบ้าคว้าฝัน
เดินมา
ไม่ใช่เดินมาอย่างนี้นะ
พี่ภูบอกผมครับเดินมาวัดก่อน